สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็วันที่ 13 ธันวานะ มีโอกาสได้จอด ก็เป็น ช่วงเก็บงานประมาณ 2 วันนะ แมคโครก็ต้องไปเก็บรายละเอียดหน้างานนะครับเพื่อน นี่รถดำก็มีโอกาสได้จอดนะผมก็เริ่มรื้อเกียร์กันเมื่อคืน รื้อเกียร์ออกมาแล้วนะ ปรากฏว่าปลายเกียร์หลวมมากเลยเพื่อน ก็มีปลายเกียร์หลวมนะแล้วก็น้ำมัน ลูกปืนมันหลวมมันนั่นเพื่อน น้ำมันแล้วคราวนี้น้ำมันมันก็รั่วออกมาใส่ห้องคลัตช์นะ ดูดิ นี่มันตีนผีนะ มันจะเป็นน้ำมันเยิ้มๆนะเพื่อน ก็เลยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยน คลัตช์นะ เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนตีนผี แล้วก็จะเอาเกียร์ไปเช็คด้วยนะเกียร์ไม่แน่ใจว่าต้องได้เปลี่ยนยกลูกไหมนะเพื่อน เดี๋ยวลองไปให้ช่างเขาตีราคาก่อน อันนี้ก็ปั๊มนะที่เปลี่ยนไปแล้วนะเพื่อนนี่ปั๊มใหญ่นะ ใช่ปั๊มใหญ่ไหมปั๊มเร่งข้างนะเพื่อน เห็นไหมไอ้เร่งบนนะเพื่อนปั๊มเร่งบนเห็นไหม แรงดีนะเพื่อนนะ แรงคนละอย่างกับปั๊มเร่งข้างเลยเพื่อน อันนี้ท่อดูดปั๊มลมนะเพื่อนปกติมันดูดจากตรงนี้นะ เนี่ยนะ ผมก็เลยแปลงจากให้มันดูดตรงนู้นเพื่อน นี่แปลงจะดูดตรงนี้เลย ถ้าดูดตรงนี้มันจะมีพวกไอน้ำมันออกมาด้วยนะเพื่อน เวลาเครื่องหลวมมาเพื่อนนึกออกไหม เวลาเครื่องหลวมมันจะเล็ดลอดออกมาทาง มันน้ำมันพวกไอน้ำมันอ่ะมันจะอยู่แถวๆเนี้ยนะ ทำให้ปั๊มลมมันดูดเข้ามานี่ด้วยนะ ถ้ารถกินน้ำมันเครื่องนั้นเพื่อนเพื่อนลองใช้วิธีนี้นะ กรณีที่เครื่องเราหลวมนั้นเพื่อนนะ อันนี้ผมใช้วิธีนี้ก็ น้ำมันเครื่องก็ปกติเลยเพื่อน เหมือนรถเกี่ยวเลย รถเกี่ยวก็ ประมาณนี้แหละ เนี่ยนะท่อเก่าเราก็อุดไว้เนี่ย หรือรอบนี้ก็น่าจะเปลี่ยน เกียร์ไม่รู้จะได้เปลี่ยนยกลูกไหมเพื่อนเดี๋ยวลองไปซ่อมดูก่อนนะลองไปให้ช่างเขาเช็คดูก่อน ถ้าเกินหมื่นผมก็จะเปลี่ยนยกลูกเลยนะลูกหนึ่งก็ประมาณ 20,000นะเพื่อนไม่แพง แล้วก็เปลี่ยนคลัตช์นะ เป็นตีนผีนะ มาถอดดูแล้ว ซีลข้อหลังไม่รั่วนะเพื่อนมันรั่วมาจาก เกียร์นะ มันเป็นน้ำมันเกียร์นะเพื่อนนะที่มันรั่วไปใส่คลัตช์แล้วคลัตช์มันลื่นนะ ทำให้คลัตช์มันลื่นนะ เราก็จะเปลี่ยน ลูกยางเพลากลางด้วยนะ ลูกยางเพลากลาง มันขาดด้วยนะรื้อออกมากันเมื่อคืน เจอพอดีก็เลยจะเปลี่ยนไปด้วยเลย เราเปลี่ยนกรองอากาศด้วยดีกว่า ไหนๆก็ได้ไปแล้วนะ แล้วก็ไดชาร์จด้วยนะมีโอกาสก็เลย เมื่อวานมีปัญหาตอนเย็นนะไดไม่ชาร์จ ช่างก็มารื้อไปแล้วนะเพื่อนเนี่ยนะ ช่างบอกว่าไดที่ใส่มาเป็นไดจีนนะ เดี๋ยวเขาเอาไปทำให้ใหม่ น่าจะได้เปลี่ยนหลายอย่างอยู่นะรอบนี้ แล้วก็เปลี่ยน อะไรแท่นเครื่องนะแท่นเครื่องตัวหลัง เนี่ยนะยางแท่นเครื่องนะเพื่อนเนี่ยถอดมาแล้ว นี่อีกตัวนึงอยู่ฝั่งนี้นะ เปลี่ยนใหม่2ตัวเลย เพราะว่ามันขาดแล้วนะ น่าจะได้เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนกรองด้วย ซื้อรถเก่าก็แบบนี้เพื่อน ซื้อรถราคาถูกนะต้องมานับหนึ่งเอาต้องมานับหนึ่งใหม่ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็ใช้ได้แหละเพื่อนแต่ว่าเราก็อยากให้รถมันเต็มร้อยนะ เพื่อนก็เห็นอยู่นะรถมันก็ทำงานได้นะ มันทำงานได้วิ่งได้ แต่ว่าถ้าผมมีโอกาสผมมีเวลาเนี่ยผมก็จะชอบรื้อออกมาแบบนี้แหละ รื้อมาเช็คทุกอย่างเลยนะ ทำไงให้มันเต็มร้อยที่สุดนะ เดี๋ยวช่วงเวลางานยุ่งๆมันจะ เสียเวลานะเสียเวลาแมคโครนะ เพราะแมคโครรุ่น200เนี่ยถ้ารถดำวิ่งน้อยเนี่ยเขาจะ วันหนึ่งมันต้องอยู่ประมาณ200เที่ยวนั้นเพื่อนแมคโคร200เนี่ย ถ้ามันขาดนั้นนะมันจะเขาจะได้น้อยนะเสียบูจะได้น้อย มันจะไม่คุ้มวันเขานะ รถ6ล้อก็ต้องเตรียมพร้อมให้ได้ 100% นะ เนี่ยนะไดชาร์จถอดออกไปแล้ว อ๋อ ก็มาถึงร้านเกียร์แล้วเพื่อนเนี่ย
เอ๊ะ
มีอันเนี้ยมันสึกหรอนะเพื่อนนะ
ใช่ก็แค่นี้แค่นี้
ตัวนี้มันสึกนะ
ปัญหา อ่า แค่นี้
เพื่อนอันนี้มันสึก นี่ฝามัน ฝายังสวย
แต่ว่าฝาเซฟเดี๋ยวทำให้ก็ได้
นี่ลูกปืน
เนี่ย
อันนี
อันนี้
้
ที่จะเอาใส่
ของ มือสองนั้นเพื่อนนี่
เออ
จะเปลี่ยนใส่นะ อันนี้เราเปลี่ยนทิ้งเลย ได้นะใส่นี้แทน 2,000 กว่าบาท เท่าไหร่นะ 4,000 กว่าบาท ดูดิน้ำมันมันรั่วออกมาไหมเพื่อน
นี่ครับลูกซีนเสีย
เราพายคลัตช์มันลื่นนะ นี่มาดูห้องเกียร์เหรอ ช่างก็บอกว่าเกียร์ยังสวยอยู่เลยนะ เราก็โชคดีไปนะไม่ต้องได้ยกลูกนะเพื่อนนะ ก็ได้เปลี่ยนแค่ไม่กี่อย่างนะ ซีลตัวนี้มันรั่วนะเพื่อนที่น้ำมันมันรั่วที่น้ำมันมันรั่วไปห้องคลัตช์ ดูเม็ด เฟืองเม็ดอะไรก็ยังอันนี้ก็มีสึกหรอนิดหน่อยนะเกียร์อะไรไม่รู้นะ ก็ยังใช้ได้อยู่ ดูดิเยิ้มหมดเลยน้ำมันเกียร์มันรั่วนะ เมื่อกี้ก็ไปซื้ออะไรมาแล้วนะเพื่อนนะ นี่ช่างกำลังล้างให้นะ รื้อมาแล้วก็เลย ล้างไปด้วยนะล้างทำความสะอาดไปเลย เช็คตัวไหนมันหลวมก็จะได้เปลี่ยนนะ ช่างกำลังทำ รื้อออกมาแล้วไหนไม่ดีก็เปลี่ยนเลยเพื่อนต้องจะได้นะ อ่ะกำลังประกอบนั้นเพื่อน ไหนอันนี้นี่
ไหน
อันนี้ของใคร
เขามาเอาคลิปเฉยๆเขามาเอาคลิป
อ๋อ
เสร็จแล้ว
รอบเดิมเป็น7รอบ2นั่นเพื่อน อันนี้เราแปลงใหม่เป็น8รอบ2 ช่างบอกว่าต้องเปลี่ยนอะไร2ตัวนะ เปลี่ยนราวเกียร์กับเปลี่ยน ปลายเกียร์4นะเพื่อนนะ เนี่ยตอนนี้เขาเรียกปลายเกียร์4นะ เรื่องคือผมหาซื้อปลายเกียร์4ในโคราชไม่มีนะเพื่อนเนี่ย หาซื้อไม่ได้ ก็เลยต้องแปลง เอาของ8รอบ2มาใส่ ช่างว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะ
เปลี่ยนปลายเกียร์เราล่าง
เปลี่ยนปลายเกียร์แล้วก็ราวล่าง เปลี่ยน2อย่าง เดี๋ยวนี้ถ้าเราอยากแปลงใหม่ก็ทำได้ดิ
หมายความว่า
ถ้าแปลงกับ8รอบ2เป็นหรือว่า7รอบ2อะไรเงี้ยเปลี่ยนสลับกันนะ
เขาเปลี่ยนแค่ตัวปลาย
เปลี่ยนแค่ปลายมัน
แต่ว่าถ้าจะทำเป็นตัวรอบหกเนี่ยมันไม่ได้ต้องเปลี่ยนฝาเกียร์อีกหลายอย่าง
อ๋อถ้าว่า7กับ8มันใช้กันได้
ใช่
อ๋อ
ดีใจที่ เสียใจเลยฮะ
เนี่ยนะร้านนะเพื่อนๆนะ ร้านพง เฮียพงนะพงอะไร นะเบอร์โทรเพื่อน อยู่สามแยกปากของเพื่อนตรงข้ามบิ๊กซีเลย ตรงข้ามบิ๊กซีสามแยกปากนะ เห็นเบอร์โทรไหม เพื่อนๆดูเบอร์โทรนะ แกมีอะไรขายด้วยนะ ผมก็เข้าใจว่ารถผมมันเป็นเกียร์8รอบ2นะเพื่อนตอนแรกอะ แต่ว่ามันรื้อดูแล้วมันไม่ใช่นะมันเป็น7รอบ2นะ ตอนนี้เราก็จะได้8รอบ2อย่างที่ต้องการแล้วนะตอนนี้นะ เนี่ยกำลังประกอบเลย ก็เปลี่ยนแค่2ตัวนะเพื่อนนะถ้าเพื่อนอยากแปลงนะ7รอบ2กับ8รอบ2เนี่ยมันใช้อะไรมันแปลงอะไรกันได้นะเพื่อนนะ เปลี่ยนอะไรแค่2ตัว
ไปกัน
แต่ว่า6รอบ2ฝาจะไม่เหมือนกันนะ แปลงไม่ได้นะ ต้องยกลูกอย่างเดียว
เกลียดอะไร ฮะเกลียดอะไรเหมือนกัน
ตอนนี้ผมก็วิ่งหาเนี่ยวิ่งหาเฟือง22 ฟันตัวนี้ไม่ได้นะ วิ่งหาทั้งวันเลย ไปร้านไหนก็มีแต่บอกมีทุกเบอร์ยกเว้นเบอร์นี้โอ้โหส่ายหัวเลยเพื่อน เฮียพงแกก็เลยแนะนำให้เราแปลงนะ แปลงก็คือเปลี่ยนตัวนี้กับราวเกียร์นะ กับราวล่างเปลี่ยนสองอย่าง เราก็เลย ให้แกแปลงมาเลยนะเพราะว่าเราก็รีบ เราก็อยากได้เกียร์กลับไปวันนี้เลยนะเพื่อน เนี่ยวิ่งหาอะไรตัวเนี้ยทั้งวันวิ่งหาไม่ได้นะเพื่อน เสียเวลา เอาดูกันต่อ เมื่อกี้ขยับรถมานะ เกือบเสร็จแล้ว
ตีหลังเปลี่ยนง่ายกว่าแค่ถอดกลาง ใช่ไหมตีหลังกว่าหลัง แล้ว ไอ้ตีนท้ายเกียร์น่ะ
มีเกี่ยวแค่
นี่คือเกิดอะไรโอ้มันโอ้
ขอบบนไงมันยกง่ายกว่านะ
แป๊บเดียวเสร็จแล้วทีแรก
ผมก็เหมือนกัน งานยาวเลย เล่นเราออกว่าทั้งวันเลยอ่ะแต่ว่าผมไม่ยกรถขึ้นตรง ขึ้นรถกลางวันสบายสบายแจ้งหูแจ้งตา เรียบร้อย
แล้วเราล่างที่เปลี่ยนอยู่ไหนอะเฮีย เราล่างตัวที่เปลี่ยน
ก็บอกเธอไง
อ๋อที่เทิร์นเหรอ
ไปก็ไม่ใช้
เอาโอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยดูตอนใส่แล้วกันนะถึงบ้านนะเพื่อนนะ
โอ้ย
กูพากูวิ่งเรียนทั่วโคราชอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะ
แล้วจะแหงแกอยากระบายเนาะแต่ว่าลูกแกมีหลาย
ก็ได้อะไรไปด้วยนะ
ไหนได้ถามกูเรื่องว่ากูอยู่เท่าไหร่
เดี๋ยวจะให้ดูบินอีกทีเพื่อน
พี่ใช้นี่มาหลายปีแล้วยังไม่หมดเลยเป็นนี่แหง
พรุ่งนี้ก่อน นี่ก็จะเปลี่ยนซีลข้างหลัง ช่างเยอะเหลือเกินช่าง1 2 3 4
ทีนี้คนหลังก็มีตั้งงัดทิ้งตรงนั้นเลยถ้าเปลี่ยน
5 5 คน
มันเป็นสิ่ง
ช่าง5 คน
ช่างพาคนทำไมมุดคนเดียว
ประกบนะ งัดทิ้งอย่างเดียวถ้างัดแล้วเสียเลย
นี่ คนนี้มันคับพังมันก็เลยต้องเนี่ย
ทิ้งเขาหลังน่ะ
เดี๋ยวนะครับเกียร์พังตรงไหนเกียร์ก็เข้าได้นะ
มันว่า มันคับ 2 วันพังคับ2 วันพัง2 อย่าง
สองพันซับ
ไอ
แต่ว่าน้องเขียวนี่วันแรกนี่ไฟหน้าแตกเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่งมาแล้ว
ไหนเหรอ
ขึ้นอันนี้หน่อย
ฮะ
ไหนครับไม่เป็นไรดิ
ของแกนี่เป็นอะไรวะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนึกก่อน
ไม่เป็นไร
ติด ติดติดเขาบ่นมาแล้ว
เอาติดแต่กูไม่บืนเด้กูไม่นั่นมาก
เอ้ ย ขึ้นไอเคหน่อยขึ้นไอเคหน่อย
กูบืนแล้วมันไม่ไหวก็คือไม่ไหวตัว
คนค้าไม่โคบ่นว่าขี่ขวางทางเขา
ขึ้นไปเลย อันนี้
เฮ้ยกูยังไม่ได้ใส่นั่นเลยนะไอ้มิง
อะไร
นั่นแหละไอ้ตัวนั่นแหละ
ตัวที่ใส่นะ
เออ
จ้า
อ๋อให้ขึ้นตะเกียบอีกแล้ว
มันจะลื่นเหรอพี่
พอ
เนี่ยแมลงเพิ่งซื้อมา
ไอ้
ได้ใช้งาน
ทางขึ้นแม่โคเนาะ
แมลงจะเข้
มันบอกตอนกูขับรถไถเนาะ
นี่ช่างหนึ่ง
ไอ้แป๊บ
มึงก็มาขับด่ากูทำไม
ช่างหนึ่งหนองโลก
ไอ้เฮียมันอยู่ตอนไหนแม่โคมึงก็ขยับมาขับก็คือกูด่าแม่งนี่แหละ
ช่างไฟ เรา คิวยาวนี่ต้องจองตัวข้ามปีเลยเพื่อน
มึงจะร้องรถไถตีกูว่าอย่างงี้เลย
เรื่องระบบไฟรถเนี่ยหายห่วงเลย
กูไม่ดีว่ะ
ในพื้นที่นี่เป็นงานช่างเหน่งหมดเลยนะ
แต่กูต้องให้พี่ทุยไปทำรถ
หันหลังให้ใหม่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยแม่งตอนไหนแม่โคนั่นมึงก็เวลารอมึงก็ขยับมาแต่งหน่อยดิ
เพื่อนๆติดต่อได้นะงานไฟรถนะ
ยิบหายมึงจะรอแต่รถไถ ยิบหาย
มีอะไรก็บอกด้วยลูก
จ้า
เอาแรง
แล้วเบียร์มันอยู่ไหนวะ
ครับผม
แรงไปทอด
ที่หลังรถ
เอาเบียร์ให้ช่างเหน่งหน่อยไรพี่ตุ้ย
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
อ๋อยังไม่รีบยังไม่รีบ
ตุ้งไปโคมาน่ะ
หันไม่เจ็บ
แล้วมึงไปเตอร์ซ่าไงต้องไปโค
มาตอนแรกยังว่าจะกินไม่รอดอุ้ยเจ็บตื้อเจ็บตื้อ
งัดตั้งสายพาน
อ๋อแต่พันแอร์เนี่ย
วะ
อยู่ไหน
ตกมาคูเลย ลื่นไอ้แล้ว เขาล่างมาคูใหม่ๆก็ใส่รองเท้านี่
อ๋อ
ล่างลงไป
เอาคือไอ้หมดเลยอยู่ต้นมะขู
รถมันล่มเอง
ดีนะไม่มีใครเห็น
พี่ของไม่ยังพี่
หัวก็มัมเลยนี่
ตู้
ว่าเขาไล่ลงเนี่ย
เป็นคนถอดใช่ไหม
ในนี้
มวนจากหลังไม่โคเนาะถุงขัน
เออ อะไรมี่
เดี๋ยว 200 วม
แกคนถอดใช่ไหม
น็อตไม่ครบเนี่ย
น็อตแม่งเปลี่ยน
ช่างเน่งเอาหัวลงก็ได้เกี่ยทำยากไหม
น็อตเกินช้ำเถอะใส่ไปเถอะ
ฮะ
เอาหัวลงก็ได้เกี่ยทำยากไหม
ของใหม่ มีน็อตใหม่วะมี่
มี
เออมันก็เลยเกินเดี๋ยวบ้า
ไม่ใช
สายไป่แล้วใช่ไหม
น็อตสองตัวเนี่ย
ไหน
เนี่ยน็อตตัวเนี่ยมาจากไหน
นี่เดี๋ยวเออมันมียึดตรงนี้ดานี่
อ๋อโอเค
นี่ เราก็ยึดข้างในนี่ดาข้างในนี่อีก
ทางนั้นรู้เรื่อง อืม งั้นรู้เรื่อง
น็อตเกินก็ได้กำไรเดี๋ยวบ้าโยนทิ้งเหรอ
พี่ถือว่า
โอ้ทิ้งแค่นั้นเองฉัน
เดี๋ยวก็สงสัยบ้า
แล้วอันเครื่องเราขึ้นดูไหม
นี่ มันมีน็อตอยู่ข้างหน้านี่ดาตัวนึงอยู่ข้างหลังตัวนึงอยู่ตรงกลางตัวนึง
แต่ผมว่าฝาครอบมันใส่ไม่ได้
ไหนมันติดอะไร ติดอะไรมันก็ดูไปเลยเนี่ยแง่งมันดูแง่งมันดิแง่งไม่ตรง
ผมใส่ไปแล้วแง่งมันเข้าไม่ได้
แง่งไม่ตรงดิ
ไหนผมขอลองอันนี้ก่อน
เปลี่ยนอะไรไหมเปลี่ยนฟิวใหม่หรือว่าแค่ฝา
ให้ฝาครอบไปเฉยนี่มันก็ตรงหมดทุกอย่าง
เนี่ย
มึงดูแง่งมันดิ ไหน ไปจากข้างล่างกันเลย
น้องเร็ว
มันเบี้ยวหน่อยหนึ่ง
ติดเครื่อง
นี่ก็แค่นี้
ฮะ
บ่ใหญ่
ตอนใส่ได้ครับ
ติดได้เลย
เครื่องเนี่ย
ตอนมีไอ้นี่ใส่ไม่ได้
สตาร์ททำไม
มันจัดระเบียบมันดีๆทัว
ลงได้ใช้ไหนเลย
มันไม่เข้าล็อกมันนี่เห็นไหมเนี่ยมันมีล็อกมัน
เดี๋ยวอย่างนั้นน้อยให้ใส่ทุกอย่างในเครื่องฝั่งนี้เสียก่อนแม่งเขย่ายิบหายเลยแหละ นี่ไม่รีบไม่รีบดึงช่างหนิ่งไว้อยู่เป็นหมู่กันก่อน
เอออันนี้
แล้วท่านอันแท่นเครื่องเหรอหลวมไหม
ไปดอกตรงนี้เขากำลัง
แท่นเครื่องขาดไหม
ข้างหน้าไม่ขาดหรอกแต่ว่ามันก็เล่าๆหน่อยนึงอะแต่ว่ามันยังไม่ขาด
หมู่ไหน
มันแค่เล่าๆหน่อย
ฮะ
แล้วค่อยเปลี่ยนกันได้
บ้านวังหมู่ไหน
บ้านวางเกี่ยวอะไรแต่ฉันราชยาทะเบียนบ้านแล้ว ไม่อยู่ตรงสวงแล้ว
เดี๋ยวกูย้ายไปดาว
พรุ่งนี้มีงานไหมวะ มันก็ไปวิ่งก็ต้องแก่เลยเป็นลองรถอ่ะ
พี่ถอยดินเลย
เออถอยไม่ถอยทางคนแม่มไปวิ่งเลย
ต้องโทรถามเขาก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาติดแล้ว
เนี่ย
เขาว่าจักวันนึงนี่แหละวะ
ไปออกหัวลง กระโดดขึ้นยากแบบกู
ไม่รู้ว่าใครวิ่งก็เองก็วิ่งเลยดิต้องสนใจเลย
ปวดแขน
เอ๊ะใส่ได้ละ
ไหนได้ตังค์ก็ทำไปเถอะ
เออ ไม่วิ่งก็ต้องแก่ได้ตังค์มันน้อง
ไม่ได้ดอก
<laughs> มันไม่ได้ตังค์
วัดจะเจ็บอยู่ เอาลูกบล็อกเบอร์17ให้เด้ง
เขาก็โดนกันมาทุกคนน่ะ
ต้องเบิกค่าน้ำมันก่อนเลยเนาะงั้นเนาะ
ได้รูปมันใช่ไหมพี่
เบิก
โอ้ยหาว่าลูกพี่ไป
ลูกบล็อกแล้วก็บล็อกแบตมาเนี่ย
เบิกใคร
ฮะ
เบิกตะไคร้
เอาเบิกก็ต้องแก่ดิ
โอ้ย
ออยเอาสายไฟได้ก่อน
แล้วไขมันเอาสายไฟมาพันคอกูทำไมเนี่ย
ออยเราสายไฟได้
ถ้ากูทำงานกูก็ลำบากพอแรงยังจะเอาสายไฟมาพันคอกู
เดี๋ยวกูเอานี่ลงให้ช่างหนิง
เบิกน้ำมันก็จะเก็บจัดตั้งแต่สมัยกูทำอยู่ก็แก่แล้ว
เสียเวลาวิ่งหาอะไรเกียร์หมดวันเพื่อนๆนั่นก็จะใส่ตั้งแต่กลางวันแล้ว
ใครว่าลูกพี่ติดหนียังไงแม่
นี่ก็มืดพอดี
ขนาดกูไถสวนยันหยอกกับพูดเกี่ยวเลี้ยวกูยังไม่ได้ครบเลย
บอกไหมพี่
กูบอกก่อนเลยถ้ากูเช่ารถมากูไม่วิ่งงานลูกพี่
กองอากาศ
เอาลงได้แล้วเดี๋ยว
เลย
เพื่อนๆถ้าจะใส่สองชั้น
ต้องมึงเอาไฟนี่ไปแฝนไว้มันสูงๆเนี่ยมันสว่าง
ต้องเอาของล็อกกี้มาใส่นั้นเพื่อนนะ ร้านขายอะไรเขาบอกนะ
โอ้พี่ลำหัวแล้ว
มันเป็นของล็อกกี้นะจะเอามาใส่ได้เลยนะ
มาล็อกหัวลง
มันจะเป็นสองชั้นนั่นเพื่อน
ลงทำไม
ช่างหนิงมอจะ
ของเดิมเป็นชั้นเดียวนะ
มาลงได้ ยกดึงสลักลง
ดึงมาเถอะ เออ
อันนั้นน่ะไม่เกี่ยวดอกเอาออกเลยไอ้สปริงนั่นน่ะ
เอาแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ
ไอ้สปริงอันที่ออยดึงลงมาน่ะ
เดี๋ยวต้องถ่ายต่อครับ
ยกกลับไปเลย
มาดู เรามารวมค่าใช้จ่ายกัน เพื่อนๆที่ผมรื้อเกียร์ครั้งเนี้ยนะหมดไปเท่าไหร่ มันจะมีอยู่เท่าไหร่3 บิน ฝั่งนี้จะเป็นค่าอะไหล่ที่ไปวิ่งไปซื้อเองที่ร้าน อันนี้เป็นบินนี่จะเป็นของที่ร้านเกียร์นะร้านที่เขาซ่อมเกียร์ ว่าเขาจะไม่มีอะไหล่ครบนะ เราจะต้องหาไปซื้ออะไร เพิ่มเติมเองอะนะเพื่อน ไล่ตั้งแต่ น้ำยาอันนี้แหละน้ำยาปรับ ความเย็นหม้อน้ำน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเพื่อน18 ลิตรนะ 1,557 บาท ลูกปืนเกียร์เบอร์310นะ ยี่ห้อ NTN ลูกปืนเกียร์ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรง ปลายเกียร์4นั่นเพื่อน เนี่ย ราคา 1,250 บาท แล้วก็จาน คัด14 นิ้ว ยี่ห้ออะไรไปดูดิอ่านไม่ออก จานคัด14 นิ้ว 10 ที 10 ฟันนั้นเพื่อน10 ฟัน 2,600 ยางแท่นเครื่อง2 ตัวนะ ยางแท่นเครื่องหลัง2 ตัว ลูกละ1,650 ลูกปืนคัด ยี่ห้ออะไร
เรามีหนังสือตอนนั้น
ลูกปืนคัด 70 มิล
หนังสือตอนที่เขาแข่งอยู่อะไรอะไร
ลูกปืนคัด 70 มิล
พวก
ยี่ห้ออะไรไม่รู้เพื่อน
ดาว พวกอะไรใช่ไหม
อ๋อนี่ไงยี่ห้อโคโย
อยู่ไหนวะไม่
660 บาท
ปีที่แล้วใช้หนังสือสั่งการมาปีเก่า
ลูกปืนก้าม
หนังสือสั่งการปีใหม่ไม่มี
ปูคัด
ไอ้อะไร
ยี่ห้ออะไรยี่ห้อ NTN
ไหมตัวปีใช่ไหม
2 ตับ
ต้องหา
140ลูกปืนเข็มหัวหมูเกียร์
เอาเลย
ยี่ห้ออะไรไม่รู้เพื่อน2 ตับ150ลูกปืนปิดยาง ไอ้ลูกปืนที่มันอยู่ในไฟบินนั่นเพื่อน เบอร์2เบอร์6204นะ1 ตับ 85 บาท
พร้อมติดตั้งพอดีใช่ไหม พร้อมติดตั้ง
ซีลคอหลัง
อะไรอะ
EH 700 HO 7C
ป้าย พร้อมติดตั้ง
HO 7D ใช้กันได้หมดเลยนะเพื่อนใช้กันได้3 รุ่นนะห้างแท้
อันนั้น750
575 บาท
ไอ้ตามป้ายเต็นท์อ่ะ
แล้วก็ซีลก้านเกียร์4 HO 7D ห้างแท้1 ตัว362 บาท ยางเพลากลางลูกปืน ยางเพลากลางพร้อมปืนโคโยนะ850 บาท เม็ดลูกปืนเกียร์16 เม็ด เป็นชุดนะเขาขายเป็นชุดเพื่อนๆ
แก
380 บาท
เราถึงที่แกเบิกใน
สกรูฝาเกียร์ สกรูฝาเกียร์7สกรูฝาเกียร์เบอร์7สีทอง สกรูฝาเกียร์นี่มันเป็นผมจะเอามาใส่ ตีนผีนั่นเพื่อนเพราะว่าน็อต
เพื่อเราหนังสือ
มันขาดขาผมก็เลยซื้อมา ตีนผีที่น็อต
รับปีวะ
มันจะขาดคาไฟบินอยู่นะผมเอาไปเข้าลงกลึงเลยนะหมดไป500ไส้กรองลูกนอก
67เนี่ย 68
ไส้กรองนี่เป็นของล็อกกี้นะเพื่อนลูกนอกลูกในนะ
หนังสือรับซ่อมอ่ะ
ลูกนอกมัน900 กว่าบาทนะลูกในมัน441 บาทนะ
จะพาลองใจกัน
รวมเป็นเท่าไหร่10,989 บาท อันนี้3บิน ร้านอันนี้อะไรจากร้านสมชายนั่นเพื่อนนั่นไหลเขาถูกกว่าเพื่อนเลยนะจากที่ผมเคยซื้อมานะเพื่อนนะ เนี่ยนะบินเนี่ย ร้านสมชายอะไรจะถูกหน่อยอยู่ในโคราชนะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นบินของร้าน ซ่อมเกียร์นั่นเพื่อน ร้านพงอะไรนะเนี่ย เพื่อน ร้านนี้เขาเปิดเก่าแก่มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะเพื่อนนะร้านเนี่ยอยู่สามแยกปักนะตรงข้ามบิ๊กซีเพื่อน มีอะไรรถบรรทุกขายด้วยนะเป็นอะไรเก่านอกนะอะไรมือสอง ก็มีชุดปลายเกียร์21 ฟัน 4,000 นะ แล้วก็เลยชุดเฟืองราวล่าง 2,000 ค่าแรง 2,000 ไอชุดเฟืองราวล่างนี่เรา turn ของเก่านั้นเพื่อนเอาของเก่า turn ไป ค่าแรงเขาคิดผม 2,000 เองเพื่อน ไป ก็ร้านสรุปร้านพงนี่เราหมดไปแค่ 8,000 นะ ไอชุดฮีโน่21 ฟันนี่ ทำไมมันต้องมีชุดเฟืองราวล่างเพราะว่า ผมแปลงจาก เอาอย่างนี้ก่อนนอนเพื่อนเนาะเกลือไอเกียร์ Ho เนาะเพื่อนมันจะมีอยู่3อย่างใช่ไหม3รอบใช่ไหม มี 6.2 7.2 8.2 เพื่อนๆนะ จากการที่ผมถามร้านอะไรเขานะ เพราะว่าแล้วเกียร์ผมนะมันเป็นรอบกลางนะเพื่อนก็คือรอบ 7.2 นั่นเพื่อน ผมก็เข้าใจว่า รถที่ผมซื้อมามันเป็นรอบ 8.2 นะ เนี่ยผมวิ่งหาซื้ออะไรตัวเนี้ยเพื่อนวิ่งหาซื้อไม่ได้นะในโคราชทุกร้านเลย ร้านเก่านอกร้านของใหม่ร้านไหนก็ไม่มีนะขนาดใบเซลยังไม่มีเพื่อนต้องสั่งนะ วันนี้ร้านเกียร์ร้านเกียร์นะร้านเฮียพงแกก็เลยแนะนำให้ ผมแปลงนะเพื่อน แปลงเอา8รอบ2ใส่นะ ก็คือมันต้องเปลี่ยน2ชุดนี้นะเพื่อนนะ มันจะต้องเปลี่ยนราวเกียร์4ไอ้ปลายเกียร์4นะก็คือตัวนี้ เนี่ยนะ21ฟัน แล้วก็เปลี่ยนชุดราวล่างนะราวล่างเกียร์นะ อะไร 2,000 ราวล่างเกียร์นั่นก็คือของเก่าก็คือตี turn ไปนะเขาคิด 2,000 นั่นเพื่อน เข้าใจไหมเพื่อนดูออกไหม มันก็เลย มีค่าตัวนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเพื่อนนะ สาเหตุที่ต้องแปลงก็คือมันหาอะไรไม่ได้นะ ประจวบกับผมก็อยากได้รอบเป็นรอบ 8.2 ด้วยนะเพื่อนๆก็เลยได้มีโอกาสได้ทำพอดีเลย สรุปแล้ววันนั้นก็อยู่ร้านเกียร์ทั้งวันนะวิ่งหาอะไรด้วยหาอะไรด้วยวิ่งหาอะไรทั้งวันหาไม่มีเพื่อน เนี่ยนะค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปนะที่รื้อเกียร์รอบนี้นะเพื่อนนะ 21,796 บาท แล้วมันก็จะมีค่า เข้าโรงกลึงด้วยนะเอาไฟวินไปเข้าโรงกลึงไปบ่งน็อตนั่นเพื่อน บ่งน็อตตีนผี มันขาดคาอยู่นะหลายตัวโรงกลึงเขาคิด500นะ แล้วก็มีค่าน้ำมันรถเสียทุย500ส่วนค่ารถ ไอ้เหม่งนะคนขับยังไม่ได้ให้มันเลยค่ารถกับค่าแรงมันนะ เดี๋ยวเสร็จก็ประมาณนี้เพื่อนๆ 21,796 บาท โอเค